ได้กินหรือยังคะ
กินทุเรียนแต่เช้าเลยเหรอ
ดิฉันชอบมากนะคะ บางทีนี่กินเป็นลูกๆเลยนะ ที่ปราจีนบุรีเขาบอกว่ามีต้นทุเรียนอายุนับร้อยปีค่ะโอ้โหเรียกว่าเป็นคุณทวดได้ยังอะ
อ๋อ
น่าจะเป็นคุณทวดได้แล้วนะดูสูงมากนะคะโอ้โหสูงขนาดนี้แล้วก็ลำต้นเนี่ยต้องใช้คนโอบถึง2คนนะคะโคนต้นนี่คนโอบ3คนเลยค่ะอายุ100
อืม
ปีแบบนี้แต่ว่าให้ลูกดกนะปีหนึ่งเนี่ย 300 กว่าลูกนะคะเจ้าของบอกมีเคล็ดลับดีๆค่ะเจ้าของสวนนี้ชื่อว่านายสมคิดสอนราชเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่
อืม
4 ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะต้นทุเรียนเนี่ยก็พาไปดูเลยบอกว่าเป็นต้นทุเรียนชุดแรกๆของจังหวัดปราจีนบุรีพาไปดูสวนเนี่ยกว้าง 30 ไร่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้นานาชนิดนะคะแต่ว่าที่โดดเด่นที่สุดเมื่อสักครู่นี้เห็นโอ้โหชูต้นขึ้นมาสูงกว่าเพื่อนเลยก็คือต้นทุเรียนต้นนี้นะคะ
อืม
อายุนับร้อยปีค่ะผู้ใหญ่บอกว่าปีนึงเนี่ยเขาให้ลูก300 กว่าลูกแต่จะลำบากนิดนึงเวลาปีนขึ้นไปเก็บเนี่ยเนื่องจากว่าต้นมันสูงใช่ไหมคะบันไดอันเดียวมันไม่พอค่ะ
ครับ
ต้องใช้บันไดหลายๆอันต่อขึ้นไปกว่าจะเก็บลูกทุเรียนลงมาได้นะคะส่วนถามว่าใช้สารเคมีอะไรอู้ทำไมลูกมันดกขนาดนี้ผู้ใหญ่บอกว่าส่วนนี้บอกเลยว่าปลอดสารเนื่องจากว่าตัวเองจะใช้ปุ๋ยที่ทำจากน้ำหมักล้วนๆแต่ว่ามันมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะที่ผู้ใหญ่อยากจะฝากบอกดิฉันไม่แน่ใจว่าต่อจากนี้ปลาร้าจะขายดีขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ
เขาบอกว่าสาเหตุที่ทุเรียนดกได้ขนาดนี้แล้วก็อายุนับร้อยปีเนี่ยเนื่องจากว่าใส่ปลาร้าเป็นหัวเชื้อของน้ำหมักค่ะ ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะ
นั่นเลยอะ
เอาปลาร้าเนี่ยไปเป็นน้ำหมักนะคะซึ่งเป็นสูตรเฉพาะที่คุณตาคุณยายของภรรยาเจ้าของสวนเดิมเนี่ยใช้มาจนถึงปัจจุบันค่ะโอ้โหนี่เป็นเคล็ดลับใหม่เลยนะถ้าเกิดว่าชาวสวนทุเรียนได้ยินนี่คงโอ้โหไปหาซื้อปลาร้ากันใหญ่เลยนะคะ
มีสูตรนี้ด้วย อื ม ครับ
สาเหตุที่ใช้น้ำปลาร้าสดเพราะว่าต้นไม้ทุกชนิดชอบคาวปลาสังเกตได้จากพืชผักสวนครัวอย่างสะระแหน่ค่ะเวลาที่ชาวบ้านทำปลาหน้าบันไดเสร็จจะเอาน้ำปลาเนี่ยไปราดรดน้ำสะระแหน่ใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ
ก็จะทำให้สะระแหน่งอกงามมากกว่าต้นอื่นๆเขาสังเกตเอานะคะ
อืม เล่ามาขนาดนี้แล้วต้องอยากรู้แล้วครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงครับไปฟังท่านนายกอบตบ้านพระนายปัญญาบำรุงวัดเขาก็บอกนะครับว่ารสชาติของทุเรียนต้นนี้เนี่ยอร่อยมากเนื้อสีเหลืองเนียนนุ่มลิ้นครับก็เลยคิดว่าจะดำเนินการจดลิขสิทธิ์เป็นของท้องถิ่นแล้วก็ใช้ชื่อว่าเป็นทุเรียนทองบ้านพระตามที่สีของเนื้อทุเรียนแล้วก็แหล่งที่พบก็คือตำบลบ้านพระพร้อมๆกับจะหางบประมาณครับเอากันให้จริงจังเลยนะฮะมาทำวิจัยค้นคว้าว่าทุเรียนต้นนี้มันสายพันธุ์อะไรมีอายุกี่ปีเพื่อว่าในอนาคตจะได้ทำเป็นแหล่งเรียนรู้ของผู้ที่สนใจรวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเกษตรเพื่อให้ประชาชนเข้ามาเที่ยวมาชมทุเรียนต้นแรกของจังหวัดปราจีนบุรีครับใครที่สนใจก็เข้าไปชิมหรือว่าอยากจะไปชมเนี่ยก็โทรติดต่อไปได้ที่ 087-130-8686 ครับอีกไม่นานเราจะได้เห็นทุเรียนทองบ้านพระนะ